ใครที่เป็นแม่ฟังดีๆ นิกกี้เพิ่งคุยกับเคสเมื่อกี้8ขวบ เด็กเขาดูเหมือนจะไม่มีปัญหานะ ไม่ติดโซเชียล ไม่ติดมือถือ เขาชอบเล่นกับแม่กับพ่อมาก ในมุมนี้ดูเป็นข้อดี พอเลิกเรียนก็คือบอกให้แม่มารับตรงเวลา ถ้าเกิดว่าแม่มารับเลทเขาจะน้ำตาซึมหรือร้องไห้ เด็กเนี่ยไม่ค่อยมีเพื่อน แม่ก็นึกว่าแบบปกติ ไม่มีเพื่อนก็ไม่เป็นไรลูก กลับมาบ้านเล่นกับแม่ได้ การที่เขาร้องไห้เนี่ย ถ้าเราถามจริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่เด็กจะตอบว่าพ่อแม่มารับช้า ลึกลงไปกว่านั้นคือเขาร้องไห้ที่เขาต้องนั่งอยู่ที่โรงเรียนในสภาพที่ไม่มีเพื่อน มันอึดอัดเขาถึงอยากให้แม่มารับตรงเวลา เพราะเขาเลี่ยงสถานการณ์ ความเป็นจริงโตขึ้นอ่ะ เจ้านายด่าเรา แฟนเราไปมีคนอื่นแล้วอย่างเงี้ย เราเลี่ยงไม่ได้ เราต้องผ่านความทุกข์อันนี้ไปอ่ะ เขาไม่เคยฝึกยอมรับและอยู่กับมัน อดทนนะ เพื่อนไม่ถูกใจอดทนนะคะ บางครั้งทำอะไรไม่ได้ มีได้แค่อดทน อดทนเป็นยังไงเขายังไม่เคยเห็นเลย เด็กคนนี้มีพื้นฐานความเป็นนิส